สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาทำเมนูง่ายๆอีกแล้วค่ะนะคะ ผัดบร็อคโคลีหมูนะคะ ทุกคนง่ายๆแบบสไตล์พอล่าค่ะนะคะ กระทะร้อนก็ใส่น้ำมันเลยนะคะ กระเทียมนะคะ คือหมูนะคะ หมูก็คือเอาออกจากช่องแข็งนะคะพอล่าจะมาละลายเขานะคะ ก็ผัดเลยค่ะทำเป็นสืบๆไว้ค่ะ อยากกินตัวไหนก็ผัดเป็นสืบๆเลยนะคะ ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะจนเนื้อหมูสุกนะคะนี่เป็นเนื้อส่วนคอหมูนะคะเขาจะนุ่มอยู่แล้วนะคะส่วนนี้นะคะคุณพ่อบ้านชอบอันนี้ผัดให้คุณพ่อบ้านนะคะ ใส่ผักเยอะๆนะคะ จะผัดน้ำมันหอยซีอิ๊วดำนะคะ ไม่ต้องทานกับข้าวค่ะทานแต่ผัดหมูกับผักนี่เลยค่ะนะคะ ตอนนี้หมูก็เริ่มสุกแล้วใส่ผักลงไปเลยนะคะ ก็จะมีบรอกโคลีกับคะน้านะคะทุกคนปนกันนะคะ ผัดผักอย่างเดียวเลยค่ะให้กินแต่ผัก ผักมันก็ผัดนานนะคะ ไม่ต้องหวานมากนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ ทุกอย่างไม่ตวงนะคะ ใส่ตามใจชอบค่ะ น้ำมันหอยค่ะ นอผงค่ะ แล้วก็คนเข้ากันเลยนะคะทุกคน ชิมรสอร่อยแล้วค่ะทุกคนนะ เตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะเห็นไหม ผักสุกเขาก็ยังเขียวอยู่นะคะ ไม่เหลือง โอเคค่ะ หมูผัดบร็อคโคลี่ทุกคนนะคะ น้ำมันหอยซีอิ๊วดำง่ายๆแบบสไตล์พอล่าของคุณพ่อบ้านนะคะ ทุกคนทำออกมาแล้วก็น่าทานมากเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ไม่ต้องทานกับข้าววันนี้ให้คุณพ่อบ้านทานเปล่าๆแบบนี้แหละนะคะ ทุกคนก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพอล่าด้วยนะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ